พระบูชาพระปิดตาศรีวิชัย รุ่นทรัพย์เทวา องค์นี้ขนาด 5 นิ้ว พร้อมฐานไม้สักแกะลายบัวเล็บช้าง ลงรักปิดทองสั่งทำอย่างดี พระปิดตาศรีวิชัย รุ่นทรัพย์เทวา รุ่นนี้ถือว่าทีมงานชั้นครูจัดสร้าง และปลุกเสกพิธีใหญ่ 3 วาระ พระองค์นี้สวย รมดำเดิมๆ เต็มๆ สวยสง่างามมากๆ เหมาะสำหรับตั้งบูชาที่บ้านที่ทำงาน ช่วยกลับร้ายให้กลายเป็นดี เสริมดวง หนุนดวงดีมากค่ะ พิธีพุทธาภิเษกและเทวาภิเษกวัตถุมงคล พระโพธิสัตว์จตุคามรามเทพ และพระปิดตาโพธิสัตว์พังพะกาฬ รุ่นทรัพย์เทวา วาระที่ 1 วันที่ 22 มกราคม 2550 พิธีบวงสรวงขออนุญาตจัดสร้างและพิธีเททองนำฤกษ์ ณ หาดทรายแก้ว วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช วาระที่ 2 วันที่ 13 พฤษภาคม 2550 พิธีพุทธาภิเษก ณ วิหารหลวง วัดพระมหาธาตุวรมหาวิหาร จังหวัดนครศรีธรรมราช และวาระที่ 3 วันที่ 14 พฤษภาคม 2550 พิธีพุทธาภิเษก เทวาภิเษก ณ ศาลหลักเมือง จังหวัดนครศรีธรรมราช พระปิดตาพังพะกาฬ ความหมายคือการพังทลายความมืดมนของชีวิต ปัดเป่าสิ่งร้ายสิ่งไม่ดีให้ออกไป พุทธคุณเด่นด้านมหาอำนาจ มหาบารมี มีชื่อเสียง มีตำแหน่งสูงขึ้น ได้เลื่อนยศเลื่อนขั้น มีโชคลาภขั้นสูง เป็นมหาเสน่ห์ มหานิยมที่รุนแรง มีชัยชนะเหนือคู่แข่งทั้งปวง อานุภาพของพระปิดตาพังพะกาฬ ได้แสดงให้ประจักษ์แก่ผู้ที่เคารพศรัทธา ได้ช่วยแก้ไขวิกฤตของชีวิต และผ่านอุปสรรคต่างๆ ที่ขวางหน้ามานักต่อนักแล้ว ถ้าในเรื่องที่ขอนั้นไม่เกินบุญเกินกรรม และอยู่ในศีลในธรรม ก็มักจะอยู่ในอำนาจของการดลบันดาลได้เสมอ พระบูชาพระปิดตาศรีวิชัย รุ่นทรัพย์เทวา องค์นี้สวยมาก พร้อมฐานไม้สักแกะลาย ลงรักปิดทองสั่งทำอย่างดี หายาก น่าบูชามากๆนะคะ สนใจทักมาสอบถามได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ